สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากตะวันออกกลาง ก็มีข่าวมาในช่วงวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยกองเรือที่ 5 ของกองทัพเรือสหรัฐ ได้มีการออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถยึดเรือขนส่งอาวุธ 1 ลำ ในทะเลอาหรับทางเหนือ โดยแถลงการของกองเรือที่ 5 ครับเผยว่าเรือดังกล่าวเนี่ยเป็นเรือไร้สัญชาติ ก็มีการซุกซ่อนนะครับอาวุธมากมาย โดยเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธ USS Monterey ของสหรัฐได้มีการเปิดปฏิบัติการเข้ายึดเรือในช่วงวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เรือของสหรัฐครับทำการยึดเรือต้องสงสัยนี้ได้นะครับก็มีการตรวจค้น หลังจากนั้นครับก็พบสินค้าที่ผิดกฎหมาย ก็มีการตรวจพบขีปนาวุธต่อต้านรถถังขั้นสูง ที่ผลิตในรัสเซียหลายสิบกระบอก รวมถึงไรเฟิลจู่โจมแบบ Type 56 ของจีนอีกหลายพันกระบอก รวมถึงปืนกลแบบ PKM อีกหลายร้อยกระบอก นอกจากนี้ยังมีสไนเปอร์ เครื่องยิงลูกระเบิด รวมถึงเครื่องยิงจรวด และก็ส่วนประกอบของอาวุธหลายรายการ โดยตามคำแถลงการของกองเรือที่ 5 ของสหรัฐครับ ระบุว่าแหล่งที่มาดั้งเดิมแล้วก็ปลายทางของอาวุธเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ขณะนี้อาวุธที่ถูกยึดได้เนี่ยอยู่ในความดูแลของสหรัฐ เพื่อรอการจัดการในขั้นสุดท้าย โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับกองทัพเรือสหรัฐได้ทำการยึดอาวุธจำนวนมาก ในทะเลอาหรับตอนเหนือ และสินค้าส่วนใหญ่ครับมีการกล่าวว่ามีเป้าหมายที่จะเดินทางไปยังเยเมน โดยอาวุธเหล่านี้นะครับอาจจะถูกส่งผ่านทางอิหร่านไปยังพันธมิตรในเยเมน นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่าเรือลาดตระเวนของสหรัฐครับ USS Monterey ก็ได้ทำการยึดเรือที่ต้องสงสัยในน่านน้ำอาหรับครับทางเหนือ หลังจากการตรวจค้นก็พบอาวุธนะครับมากมาย โดยอาวุธที่พบเนี่ยก็มีทั้งอาวุธของรัสเซียและก็จีน ซึ่งก็มีการคาดกันว่าเป้าหมายในการขนส่งในครั้งนี้ครับอาจจะเป็นเยเมน แต่อาจจะมีการส่งผ่านทางอิหร่าน หากท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ